สามข้อที่ควรรู้เมื่อน้ำมันใกล้หมด ขับรถอยู่ดีๆ ไฟเตือนน้ำมันหมดก็วาบขึ้นมา ถ้าเป็นเส้นทางที่คุ้นเคยก็คงไม่หวั่นใจ เพราะรู้ว่าในละแวกใกล้เคียงมีปั๊มตรงไหนบ้าง แต่ถ้าไปในที่ที่ไม่คุ้นเคยนี่สิเรื่องใหญ่ เพราะไม่รู้ว่ารถจะวิ่งได้ถึงก่อนเจอปั๊มหรือไม่ เพราะถ้าน้ำมันหมดกลางทาง คงไม่มีอะไรมากกว่าคำว่า ซอ อวย ยอ ซวย แน่ๆ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตกใจ ยังมีความจริงที่คุณอาจไม่รู้เมื่อน้ำมันใกล้หมดอยู่สามข้อ หนึ่ง ยังไปได้อีกไกล ทันทีที่ไฟน้ำมันแจ้งเตือน ขอให้รู้ไว้ว่ารถยังแล่นได้อีก สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร หรืออาจมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับรถยนต์ของแต่ละรุ่น เพื่อความสบายใจแนะนำให้ค่อยๆแตะคันเร่งรักษาระยะการขับให้เบรกน้อยที่สุด เพื่อจะได้ไม่ต้องเร่งบ่อยๆ เพราะว่าเปลืองน้ำมัน สอง วินมอไซค์ช่วยได้ ถ้าไม่รู้จริงๆว่าปั๊มอยู่ไหน อย่าเสียเวลาเปิดแอปหาปั๊มให้เปิดกระจกถามพี่วินมอเตอร์ไซค์หรือคนละแวกนั้นดีกว่า เพราะไม่มีอะไรดีไปกว่าการถามคนพื้นถิ่น เผลอๆนอกจากจะช่วยบอกทางในกรณีที่เป็นมอเตอร์ไซค์คุณอาจจะได้คนนำทางให้ด้วยนะ อย่าลืมให้เงินเป็นสินน้ำใจเขาด้วยล่ะ สาม โทรหาตำรวจดีกว่า หากเวลานั้นเป็นตอนกลางคืนบนเส้นทางสายเปลี่ยว แล้วน้ำมันใกล้หมด และคาดว่าจะหมดจริงๆก่อนเจอปั๊ม อย่าปล่อยตัวเองให้โดดเดี่ยว กดเบอร์ หนึ่งหนึ่งเก้าสาม โทรหาตำรวจทางหลวงเพื่อแจ้งเหตุด่วน เหตุร้ายว่าตอนนี้คุณอยู่ณที่ใดและแจ้งความประสงค์หรือถ้าอยู่ในพื้นที่ที่พอจะมีคนรู้จัก โทรหาแล้วขอความช่วยเหลือทันที น้ำมันใกล้หมด อย่าเพิ่งตกใจ หนทางยังอีกไกล ให้ถามตัวเองว่า
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา
และอย่าลืมตั้งสติคิดถึงสามข้อข้างต้นด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากรถนิยม ดอท คอม ครับผม